เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ข้าพเจ้านางศุภลักษณ์ ศุภราทิตย์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหวายหลึมโพธิ์ศรีราษฎร์วิทยา ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ประจำปีการศึกษา 2563 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2524 ภูมิลำเนาจังหวัดร้อยเอ็ด วุฒิการศึกษาสูงสุด การศึกษามหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีการศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหวายหลึมโพธิ์ศรีราษฎร์วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ข้าพเจ้าไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย โดยตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ ได้ยึดมั่นในระเบียบวินัย และจรรยาบรรณของครู มีความประพฤติในการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่ยอมรับของบุคคลในวิชาชีพและสังคม การครองตน ข้าพเจ้าเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ โดยยึดหลักในการครองตนดังนี้ คือพึ่งตนเอง มีความขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ พัฒนาตนเองให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพครู การครองคน ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นบุคคลที่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เป็นที่ยอมรับรักใคร่ของเพื่อนร่วมงาน ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ให้เกียรติและยกย่องเพื่อนร่วมงาน ร่วมกิจกรรม ร่วมงานในโรงเรียน และชุมชน การครองงาน ข้าพเจ้ารับผิดชอบ มุ่งมั่น ตั้งใจทำตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย จนเกิดความสำเร็จ ไม่เคยขาดงาน ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง เต็มกำลัง เต็มความรู้ และไม่เคยละทิ้งงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 6 และรับผิดชอบกิจกรรมลูกเสือสามัญ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชมรม
มีความสำเร็จในการพัฒนางาน ตามแผนพัฒนาตนเอง ID Plan ทั้งในด้านสมรรถนะหลักและสมรรถนะประจำสายงาน เข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ข้าพเจ้าได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรบรรยายระดับเครือข่ายและเขตพื้นที่การศึกษา วิทยากรอบรมลูกเสือต้านยาเสพติด วิทยากรโครงการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้แบบเข้ม วิทยากรพัฒนาศักยภาพครูการสอนวิทยาการคำนวณ กรรมการตัดสินแข่งขันงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัล100,000ครูดี รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 มีผลงานการปฏิบัติที่ประสบความสำเร็จด้านการจัดการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นผู้มีผลงานดีเด่นกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ได้เผยแพร่การดำเนินงานโครงการต่างๆของโรงเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผ่าน Facebook ของโรงเรียน ช่อง YouTube ของโรงเรียน มีการเผยแพร่รายงานผลกิจกรรมการดำเนินงานโครงการต่างๆ ร่วมนำเสนอการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมต่างๆ กับชุมชน เครือข่าย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1
การพัฒนาผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน การพัฒนาทักษะชีวิต การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศการเรียนการสอน นวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ คือ นวัตกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือบูรณาการทักษะชีวิต 4 องค์ประกอบ ประกอบด้วย การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเทคนิคสแตท การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต การจัดการเรียนรู้แบบ GPAS 5 สเต็ป การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ คือการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต มี 4 องค์ประกอบคือ การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การจัดการกับอารมณ์และความเครียด การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น การจัดการเรียนรู้แบบ GPAS 5 สเต็ป สเต็ปที่ 1 การตั้งคำถาม สมมติฐาน คิด สังเกต สเต็ปที่ 2 การวิเคราะห์ จำแนก เปรียบเทียบ รวบรวมข้อมูล สเต็ปที่ 3 การสร้างองค์ความรู้หลังการปฏิบัติ สเต็ปที่ 4 การสื่อสารและการนำเสนอ สเต็ปที่ 5 การบริการชุมชน สังคม และจิตสาธารณะ ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ สังเคราะห์ ความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้โดยมีความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างผลงาน ชิ้นงานต่างๆ ที่หลากหลาย เช่น การสร้างแผ่นพับ การสร้างแบบสอบถามโดยใช้ Google Form มีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์โรงเรียน เฟซบุ๊กโรงเรียน เฟซบุ๊กส่วนตัวนักเรียน และช่อง YouTube ได้ร่วมนำเสนอการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน แก่ชุมชน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 มีการประเมินผลงานจากสภาพจริง ทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติในรูปแบบที่หลากหลาย ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คิดเป็นร้อยละ 100 ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลการเชิดชูเกียรติ ดังนี้ กิจกรรมการแข่งขันสภานักเรียน กิจกรรมการประกวดการแปรรูปอาหาร และกิจกรรมการเล่านิทาน กิจกรรมการแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ครั้งที่ 69
ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อสนองจุดเน้นของสพฐและนโยบายของโรงเรียน โดยมีกิจกรรมหลักคือการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล กิจกรรมการคัดกรองนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมการส่งต่อ
องค์ความรู้ที่ข้าพเจ้าได้จากการพัฒนาตนเอง ถูกนำมาประยุกต์ใช้ เป็นการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือ บูรณาการทักษะชีวิต 4 องค์ประกอบ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ
ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่รับชมการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ